รอสิบเจ็ดพันสามนามระบือข้าคือนักรบพ่อขุนเม็งราย รบยอดวินัยเยี่ยมที่เกรียงไกร อุทิศกายเพื่อชาติไทยที่ยืนยง รอสิบเจ็ดพันสามนามระบือ ข้าคือนักรบพ่อขุนเม็งราย รบยอดวินัยเยี่ยมที่เกรียงไกร อุทิศกายเพื่อชาติไทยที่ยืนยง เราเคยร่วมรบ ทั้งลาวเวียดนามและเกาหลี เพื่อปฐพีแหลมทองทุกท้องพื้นที่ ลูกเม็งรายรบที่ไหนไม่เคยถอยหนี ชั่วหรือดีอยู่ที่ตัวไม่กลัวตายรอสิบเจ็ดพันสามนามระบือ ข้าคือนักรบพ่อขุนเม็งราย รบยอดวินัยเยี่ยมที่เกรียงไกร อุทิศกายเพื่อชาติไทยที่ยืนยง
ดอยยาวดอยผามนและดอยหลวง ข้าแหนห่วงขับศัตรูผู้คิดร้าย เมงกะโตค่ายร่วมรบเรามีชัย บ้านหินแตกแยกบรรลัยไม่เกรงกลัว
รอสิบเจ็ดพันสามนามระบือ ข้าคือนักรบพ่อขุนเม็งราย รบยอดวินัยเยี่ยมที่เกรียงไกร อุทิศกายเพื่อชาติไทยที่ยืนยง ยุทธการเขาคอเขายา พี่น้องข้าหลังเลือดและพลีกายอนุสาวรีย์ผู้เสียสละนั้นมีความหมายตัวเขาตายชื่อยังอยู่คู่ฟ้าดิน รอสิบเจ็ดพันสามนามระบือ ข้าคือนักรบพ่อขุนเม็งราย รบยอดวินัยเยี่ยมที่เกรียงไกร อุทิศกายเพื่อชาติไทยที่ยืนยง
หากศัตรูคุกคามยำมันให้